ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข0คนที่มีเลขท้ายด้วยเลข0นี้ คุณเป็นคนที่มีความรุ่งเรืองแบบโลดโผน จะมีโชค มีลาภ คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดัง และมีโอกาสที่ดีแบบคาดไม่ถึง แต่ทั้งนี้คุณมักจะมีความหักเหพลิกผันกับชีวิตพอสมควร คุณเป็นคนที่หัวก้าวหน้า มักศึกษาค้นคว้าวิจัยในเรื่องแปลกๆ คุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ คุณจะให้โอกาสกับตัวคุณเองในการที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ และบางทีหากคุณชอบอะไรแล้ว คุณก็จะหลงหัวปักหัวปำอย่างเกินไปมากเลยทีเดียว ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข1ขอให้คุณรู้ด้วยว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีดวงชะตาและมีวาสนาบารมีที่ดี คุณจะเป็นคนที่มีบริวารแวดล้อมค่อนข้างมากพอสมควรเลยทีเดียว ดวงของคุณมักจะเป็นคนที่จะต้องเดินทางใกล้หรือไกลอยู่เสมอเป็นบางครั้งบางคราว ซึ่งคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งหรืออยู่กับที่มากมายนะ ชีวิตของคนที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งของบัตรประชาชน มักจะมีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ อาจจะอยู่นิ่งได้ไม่นาน เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาหนทางในการทำมาหากินหรือในความเจริญเติบโตสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากเลยทีเดียวคนหนึ่ง คุณจะมีความที่โดดเด่นและเป็นที่ชื่นชอบยอมรับของคนรอบข้างทั่วไปค่อนข้างสูงเลยทีเดียว คนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนี้ เป็นคนที่บางครั้งเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูง เป็นคนที่ชอบประกาศก้องว่าตัวเองเด่นดัง หรือมีความมั่นใจเหนือกับคนอื่น เป็นคนที่ชอบทะนงตน ชอบมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ชอบจัดการคนอื่นมากกว่าจะให้ผู้อื่นมาเป็นผู้จัดการตนเอง คุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เป็นคนรักศักดิ์ศรีรักพวกพ้องมากเป็นพิเศษ คนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเป็นคนที่สมองไว เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความคิดโลดแล่นอยู่เสมอ เป็นคนที่ชอบเอาชนะไม่ค่อยจะยอมแพ้ใคร เพราะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงมาก บางครั้งอาจจะถึงขั้นขนาดหัวล้านเลยทีเดียว คนที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งควรจะระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนของตนเอง และมักจะเป็นคนที่จะต้องพึ่งพาตนเองอยู่เสมอ อาจจะหาคนพึ่งได้ยากเลยต้องพึ่งพาตัวเองมากกว่าคนอื่น ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข2คุณเป็นคนที่แสดงออกถึงความนุ่มนวลโดยบุคลิกภาพของตัวคุณ คุณเป็นคนที่ไม่โลดโผนโจนทะยานมากนัก คุณเป็นคนค่อนข้างละเอียดอ่อน ละเมียดละไมไปกับทุกเรื่อง คุณเป็นคนที่ช่างสังเกต ช่างคิด ช่างรู้สึกต่างๆนานา เพราะคุณเป็นคนที่มีความอ่อนไหวในจิตใจพอสมควร แต่ไม่ถึงขนาดที่คุณจะอ่อนแอ เพราะคุณก็มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเองมากพอสมควร คุณมีมุมมองที่เก่งกล้าและคอยท้าทายตัวเองอยู่เสมอ บางครั้งคนที่มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข2จะมีอารมณ์เพ้อฝันหวั่นไหว และเป็นคนที่โรแมนติกพอสมควรเลยทีเดียว อาจจะเป็นคนที่ขี้งอแงขี้งอนบ้าง อารมณ์ผันแปรพอสมควร มักจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ คนที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข2มักเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกลทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของศิลปะความสวยงามได้เป็นอย่างดี ค่อนข้างที่จะรักสวยรักงาม เน้นความสุขความอิสระให้กับตัวเอง คุณเป็นคนที่มีฝีมือ เป็นคนที่รักงานศิลปะ แต่บางครั้งอาจจะไม่ค่อยกล้าผลักดันตัวเองให้ไปอยู่ในแนวหน้ามากนัก มักจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ไม่ค่อยทะเยอทะยาน หรือมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ โดยการลงมือทำอย่างหนักหนาสาหัสมากจนเกินไป ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข3คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ชอบผจญภัย เป็นคนที่ค่อนข้างจะดิบๆแข็งๆกระด้างอยู่บ้าง มักจะมีเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอยู่เสมอ เนื่องมาจากว่าอาจจะเป็นคนใจร้อนมากพอสมควร คุณเป็นคนที่กล้าหาญทรหดอดทนมากยิ่งนัก หากทำอะไรแล้วคุณค่อนข้างจะอดทนอึดถึกมากกว่าคนที่ลงท้ายด้วยเลขอื่น เป็นคนที่นิสัยตรงไปตรงมารักความถูกต้องรักความยุติธรรม ไม่ค่อยให้ใครเอาเปรียบหรือไม่ค่อยเอาเปรียบใคร บางครั้งคนที่ลงท้ายด้วยเลข3ตามบัตรประชาชนนี้ เป็นคนที่ตรงจนเกินไป อาจจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้หรือเขม่นขึ้นมาได้ คุณเป็นคนที่มีจิตใจรุ่มร้อนมากเป็นพิเศษ เป็นคนที่ชอบบู๊ดุดัน ใครยั่วไม่ได้ ใครยั่วเป็นต่อย ไม่ค่อยกลัวใคร และเป็นคนที่ขี้โมโห แต่ก็ยังถือว่าเป็นคนที่ไม่ผูกพยาบาทกับคนอื่นมากมายนัก หากพูดในเรื่องของการงาน ด้วยคุณสมบัตินี้คุณเป็นคนที่เอาการเอางาน เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง ดุดัน มุ่งมั่น ทำให้คุณเป็นเลือดนักสู้พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของงาน แต่ทั้งนี้คุณเป็นคนที่เจ้าชู้พอสมควร อาจจะติดโก้หรูบ้างเป็นบางครั้ง และเป็นคนที่ไฟแรงสูงบ้างบางเวลา ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข4ดวงชะตาของคุณเป็นคนที่ไหลเวียนไม่หยุดนิ่ง คุณเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้นานนัก ก็จะรู้สึกเบื่อ จะต้องไปขยับขยายหรือเดินทางค่อนข้างสูง คุณมักจะเป็นคนที่ติดต่อสัมพันธ์หรือพบปะผู้คนได้หลากหลาย ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกฐานะ ไม่เลือกอายุ คุณต้องการที่จะสื่อสารและถ่ายทอดความคิดความรู้สึกไปกับบุคคลอื่นๆอย่างมาก คุณมีปฏิสัมพันธ์กับคนหรือสื่อสารกับคนค่อนข้างเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งภาษาได้หลายภาษา คุณเป็นคนที่ฉลาดพูด ฉลาดเขียน ฉลาดเรียน เป็นคนที่หัวดีสมองไว เป็นคนที่ริเริ่มอะไรได้ใหม่ๆ คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของคำพูดมากพอสมควร คุณจะเป็นคนที่ทำธุรกิจใดก็แล้วแต่ คุณจะเป็นคนที่มองการไกลและพยายามที่จะผลักดันธุรกิจนั้นให้โลดแล่นไปอย่างรวดเร็วคนที่ลงท้ายด้วยเลข4ของบัตรประชาชนคุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายปรับตัวได้เก่งแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวและมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงพอสมควรเลยทีเดียวแม้นภายนอกคนจะดูว่าคุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดจาเก่งเข้ากับคนได้ง่ายก็ตามความหมายเลขท้ายบัตรประชาชนหากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข5คุณเป็นคนที่ดวงชะตาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวคนหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่มีคนคอยนับหน้าถือตาชื่นชมไม่น้อยเพราะว่าเขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่รอบรู้เก่ง มีความสามารถสูงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดีมักจะให้คำแนะนำดีๆเป็นที่ปรึกษาที่น่าเชื่อถือให้กับคนอื่นเป็นอย่างมากบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนขี้บ่นมากเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากว่าคุณมีความหวังดีหรือปรารถนาดีกับบุคคลอื่นอยู่เสมอทำให้คุณชอบที่จะสั่งสอนไปในเรื่องที่ดีให้กับคนอื่น หากคุณเห็นว่าคนอื่นไม่เอาไหนคุณก็จะพยายามที่จะคุยให้คนอื่นกลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้คุณมักจะเป็นคนที่เชื่อถือและศรัทธาอะไรอย่างจริงจังเป็นคนที่ซื่อสัตย์เที่ยงตรงประพฤติดีงามไม่นอกลู่นอกทางคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยคิดทำอะไรที่หลุดโลกไปกว่าคนอื่นคุณมักจะเป็นคนที่อยู่ในกรอบในศีลในธรรมอยู่เสมอ ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชนหากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข6คนที่มีบัตรประจำตัวลงท้ายด้วยเลข6นี้คุณเป็นคนที่มีบุญวาสนามาตั้งแต่เกิดคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามคุณเป็นคนที่ชอบเสพสุขหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณได้มีอารมณ์สุนทรีได้มากขึ้น คุณเป็นคนที่อาจจะมีบางช่วงที่ทำให้คุณสะดุดล้มลุกคลุกคลานอยู่บ้างแต่ทั้งนี้การล้มลุกคลุกคลานของคุณก็จะได้ประสบการณ์และคุณก็จะล้มได้ไม่นานนักคุณก็จะลุกขึ้นไปต่อสู้ขึ้นมาใหม่แม้จะเป็นอย่างนี้บ่อยๆขยันแล้วเลิกขยันแล้วเลิกแต่คุณก็ยังลุกขึ้นมาได้อยู่เสมอ คุณมักจะมีโชคดีเพราะมีคนหนุนนำค้ำจุนคุณคุณจะเป็นคนที่รักใคร่เพื่อนฝูงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความเอ็นดูปรารถนาดีให้โอกาสคุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายโดดเด่นเป็นขวัญใจอยู่เสมอเพราะคนภายนอกจะมองว่าคุณเป็นคนที่เรียบร้อยอัธยาศัยดีน่าจะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายคุณเป็นคนที่มีรสนิยมดีแต่อาจจะต้องติดหรูหราฟู่ฟ้าอยู่บ้างอาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบใส่เครื่องประดับชอบความสวยความงามแม้กระทั่งอยู่บ้านก็ยังต้องสวยหล่ออยู่เสมอคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินละเมียดละไมแต่ก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญชอบเฮฮาปาร์ตี้มากเลยทีเดียวหากคุณมีเงินมีทองคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องรายจ่ายบ้างเนื่องมาจากว่าคุณเป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นคนที่ให้โอกาสคนฉะนั้นการเงินการทองของคุณก็อาจจะมาลงกับพวกพ้องบริวารมากเกินไปคุณควรจะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวของคุณก็จะถือว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข 7 เป็นคนที่มีดวงชะตาดี แต่ก็มีช่วงที่ล้มลุกคลุกคลานอยู่บ้าง ไม่ราบรื่นไปซะทีเดียว คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 7 คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นอดทนค่อนข้างสูง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่จิตใจเด็ดขาดเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วคนที่ลงท้ายด้วยเลข 7 นี้ มีมุมลึกๆอ่อนหวานหวั่นไหวอยู่เสมอ เป็นคนที่เซนซิทีฟ และมักจะมีเรื่องให้หม่นหมองซึมเศร้าได้ คนที่มีเลขบัตรประจำตัวลงท้ายด้วยเลข 7 บางคนจริงจังในทุกเรื่อง จึงเป็นคนที่อาจจะต้องเครียดง่าย อาจจะเป็นไมเกรนหรือปวดหัวอยู่บ่อยๆ คุณมักจะมีเรื่องราวเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหลายครั้ง เกี่ยวในเรื่องของการทำงาน ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข 8 คุณที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข 8 นี้ เป็นคนที่ล่าเริง เป็นคนที่ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้อึกทึกคึกโครม เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ไม่ยอมคน แต่คุณก็มักจะต้องอยู่กับเพื่อนฝูงพี่น้องอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่เจ้าสำราญชอบการท่องเที่ยวและชอบเล่น แต่ทั้งนี้คุณก็จะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดี เป็นคนที่คอยปกป้องให้กับคนอื่นได้ รู้จักคนหลายคน แต่เป็นคนที่อาจจะมีเรื่องพลิกผันในชีวิต ไม่มั่นคงถาวรมากเท่าไหร่นัก คุณอาจจะเป็นคนที่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ทำอะไรมักดื้อ ชอบเชื่อมั่นในตนเอง ชอบขวางทางคนอื่นเขา แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ฉลาด แต่ก็ยังมีพลาดบ้าง ความหมายเลขท้ายบัตรประชาชน หากใครมีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข 9 คุณเป็นคนที่จะมีชีวิตรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จ มีอุปสรรคค่อนข้างน้อย คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลรักษาให้ปลอดภัย มักมีโชคมีลาภ หากคุณมีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ขอให้คุณดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ และสม่ำเสมอ เชื่อได้ว่าคุณจะมีโชคลาภที่ดีกลับตัวมาหาคุณอย่างแน่นอน คุณที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 9 เป็นคนที่ชอบศึกษาศาสตร์ลึกลับ เป็นศิลปะที่ไม่ธรรมดา เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มี sixth sense ซึ่งหลายๆ คนอาจจะเป็นหมอดูหรือนักทำนายพยากรณ์เลยก็ได้ คุณเป็นคนที่มีชีวิตสะดวกสบาย ไม่ตรากตรำลำบากมากนัก คุณเป็นคนที่มีปัญญาดี มี sixth sense ดี ทั้งนี้ในกรณีที่คุณมี sixth sense คุณเป็นคนที่ชอบหาความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับในเรื่องของโหราศาสตร์เข้ามา ซึ่งคุณก็จะทำได้ดี คุณมักจะทำในสิ่งที่เหลือเชื่อได้มากพอสมควร ชีวิตนี้คนที่มีเลขลงท้ายด้วยเลข 9 คุณจะไม่ตกระกำลำบากมากนัก บางทีถึงช่วงเหนื่อยหน่อย แต่ก็ยังคุ้มค่าในการที่จะลงมือทำ